ผู้เจ้าเนี่ยไม่ได้บอกอะไรก็อย่าไปเติม เช่นว่าเรื่องคำบริกรรมผู้เจ้าก็ไม่เคยบอก ดูทั้งหมด สามสิบกว่าสูตรนี้ พระองค์ไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรม เพราะนั้นอาจจะไม่มีที่บอกว่าพุทโธยุบพองสัมมาละหังอะไร โยมลองดูบทพยัญชนะ ถ้าไม่มีก็คือไม่มี สมมุติตัวโยมเป็นพระศาสดาเอง แล้วโยมจะสอนสาวก โยมจะต้องสอนจากสิ่งที่ตัวเองปฏิบัติได้ ปฏิบัติยังไงต้องทำอย่างนั้น ถ้าตัวผู้เจ้าบริกรรมเอง ผู้เจ้าก็ต้องสอนให้สาวกบริกรรม ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้สอนไม่ได้ทำ จะไม่ถ่ายทอดออกมาจากปาก ชื่อของพระองค์เอง พุทโธเป็นชื่อของพระองค์ ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่มีข้อบกพร่องแล้ว ทำไมพระศาสดาหลงลืมไปได้ยังไง ชื่อพระองค์เอง พระองค์ต้องคิดได้คนแรกเลย ต้องคิดได้คนแรก ต้องพูดคนแรก แต่มันเป็นเหตุให้เกิดจิตตสังขารขึ้น การปรุงแต่งของจิต ซึ่งพระศาสดาให้จิตตสังขารนั้นรำงับ